สนับสนุนโดยยาสีฟันบ่ายโพคาใส่แล้วปากสะอาดมีสมุนไพรยู่เก้าสนิดในกองนี้กองเดียวสนใจติดต่อได้เบอร์โทรตามนี่เลยเด้อสัดีทุกคนเด้อมาพบกันที่ซ่อง ดพายกินละเทียยได้ไหมฮะ,ะนี่ไข่ยสพามาเลาะมาเลาะตลาดมา,มาเบิ่งตลาดาตลาดห้องงานไกลบ้านทะเล,อยอยลดเลดี๋ยวไข่ยางมาไก่ซี่ฮอตเลยโอเคะจะไปจินเด็ดกับกินต่ำส้มกันเลยไก่ซี่ฮอตเลยเดินมา,าเถี๊ตลาดเลยเนาะขอเล่เีเจ็บเลย โอเคโอเคเอาอะไปอาสิพาครับเบิ่งบรรยากาศตอนแรงๆได้พี่น้องเด้แต่นี่ก็เป็นเวลาหกโมงย<ม>ังเนาะไปเบิ่งตลาดกันเลยอ่านี่เนาะ ใสมากมาตลอดอกทานขนมนี่นะใไปจับเอาเนี่ยเนาะเม็นแล้วเม้นแล้วยูทูบเบอร์เด้อฝส่ติดตาดเด้อไอ้คนแบบแมนไ้ยคลิปถ่ายคลิป ยูทูบยูทูบโอเคไปเป็นชมกันตาจอแล้วมีคนถายมาถ่ายคลิปอย่างเนาะถ่ายคลิปลงซองได้พี่น้องเด้อเ,ดเลหน,หน่อยน้อยเนาะตอนแรงๆกาจะกำลังเลเวียเบี้ย bạn tên ấy cả lượt này lượt lại tiền anh nào đang thằng à à bị sùm bữa nay ơi tháng cùng <laughs> <laughs> <Yeah. cười> อืมฮันนี่เจือคนแล้วไปตามมาเลยตามมาเลย่ใกล้สุดแล้วเนาะไปจำผู้เลยอราคาสิยางกลับเนาะเวลาจิตกาหกโมงกว่าแล้วบรรยากาศในตลาดประมาณนี้เลย มันจะกัดตอนแรงๆเนายตักไข่เต็มเลยเขียงหลายๆนะอ่าเขียงบินมเมื่อกี้จ้นไหนนะครับถ้ารอชมก่อนถาเพียน้ำป่งฝ่ายในซองนะ เลาะ z ม o m กันโอเคเนาะสุดตลาดเลยเนาะบุมีเครื่องเลยเดิไปวันนี้สิยังกลับมนอ่านี่หบอสบรรยากาศที่นี่นนคือดีงามเนี่ยเราเป็นกำลังตกดินเนาะอันนี้ฮะโอเคเนาะใครติดตามก็ตจะจับไม่ก็ฝากกดติดตามด้เด้อตามได้เนาะซอง วีวีพากินลอเทียเดอร์และแต่ซองเพลงนะซองวีวีมิวสิกออฟฟิเชียลนั่นเองอ่านี่บรรยากาศเป็นห้างขายพักเต็มเลยเลาะเป็นเลาะมาเท่านี้แล้วพอบิดคอนเทนต์นี่้านกับกล้วยก็มีเต็มเลย หยอ่นยอนหย่อนโอเคโอเคเอาไปไปยังยังไหมยังไหนเ yeah, น,น,นาะม <c oughs> ีเครื่องอีกยังกลับแล้วต่นี้เนาะเมื่อกี้ไปสุดไปแล้วเดี๋ยวยังกลับเพื่อนมาข่า <c oughs> นมโอ้ข่ายนม ถ่าทยขีดเป็นคอนเทนต์น้อยนึงนเนาะอย่าถ่ายเด้อท่านขายสิ้นทานขายพวกซิ้นหมูอย่างเนาะปิงะป้งเนาะพิ้งขายเลยเนา้อยหลายโอเคจุดน้อยนึงเนาะ โอเคแห่นนี่มาเรียกเครื่องแล้วบันนี้โอ้พระธรรมดารย์ไม่ท่าน่ครเชื่อไงไปเราะรอคูรห่าพันสี่คูรหาสิบเจ็ดพันโอเค บ่ีหาล้วไปือนมเมาน่นี่เดินกี่แล้ว,หหวไนนมมีกระเลเนดี่นี่ใสายสองันกระเซื้อขนมเนาะซื้อขน,นม,มนอนี่นี่ขนมได้หากี่อันนี้ปอันนี้ปไทคลิปไทคลิปอันยังอีก แมนยางเลยสัญญาที่ตอกกระลกไงกระลงไปเลยหาเิโฆษณาขายขดไปแล้วเเยเดี๋ยวส่งหเราเดี๋เนาะทานจี้สนุซิขนมเซฟเซฟเดี๋ยวจะลลัดหองงานอัมพีเดีมีโอโลมีอ่นใส่วใส่หวานเก็ใส่ินว เวล้วนให้ลูกวา้ามีขนมอื่นนะแล้ว็มีขนมขนมใส่หวานใส่ครีมมีครบเลยย่นีเนโอเคอปเหม็นไปนึกมีน้ำจีนพร้อมด้วยพี่น้อง้อทานต่อไปนะรู้ว่วนใส่กระเื้าพันไปกินไครีมเนาะคลิปหาลงหากันว vâng suối nị khi nó phải dịch bệnh cả bên đây nó mình nhau lẳng đây đó khi nhịp mày bếp nhưng nó đột lợi cướp à phải đi à cái mà có lấy trên cặp mượt mà đi Ok. Ah,

โอเคนี่ไ่ทานขนมอีกท่านหนึ่งอยู่ทางหน้าเขาเลยจะเปิดกล่องให้บึงแป๊บหนึ่งเด้อนี่ทานขนมนะทานทัดมาฮะโอเคเดี๋ยวจียังกลับเมือ เดินตาหากระเจยวกันเป็นสดน้งนเาะไปนดาะคิดดีกันไปชิเด็กชิก่อนเด้ไปมาคิดดีกัฝากคนอะไรตนดเนาะกิงวีวีพากินรอเด้ โอเคสวัสด okay, so ีนีบ๊ายบายเจอกันลิปหน้าเด้อ